แปลว่า
แบบนี้แบบนี้
อ๋ออันนี้เรียกว่าขี้อ่อน
ขี้อ่อน
แมงกะพรุนในทะเล
อ๋อปลา
ไม่มันเป็นไม่ใช่ปลาแมงกะพรุน
อ๋อ
เออใช่มันก็เออคล้ายๆปลาหมึก
อ่า
อ่าใช่
อะไร jellyfish
จริงๆยุงพิง
ถ้าต้องเปียกแบบนี้ ทำน้ำดีกว่า